การสร้างเอกสารนำเสนอด้วยโปรแกรม Microsoft Office powerpoint สองพันสาม ในบทเรียนนี้เราจะสร้างสไลด์ทั้งหมด สาม หน้า หน้าแรกมีหัวข้อว่าบ้านของฉันเป็นแนะนำนะครับ สไลด์สองจะมีส่วนของเนื้อหา คือคำว่าการเดินทาง สไลด์ที่สาม คือคำว่าภาพประกอบ ก็จะมีภาพถ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าเกี่ยวกับเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นนะครับ เราจะเปิดโปรแกรมก็ไปที่ Start โปรแกรม Microsoft Office แล้วก็คลิกคำว่า Microsoft Office powerpoint สองพันสาม เมื่อเริ่มต้นนะครับ เราจะได้สไลด์เปล่าๆ หรือว่าที่เรียกว่า Blank Slide ไม่มีอะไรนะครับ เราถ้าเราต้องการออกแบบก็ไปคลิกที่ออกแบบบน Toolbar ผมชอบแบบที่มีพื้นเป็นสีดำแล้วตัวอักษรสีขาวแบบนี้นะครับ พอเลือกมาเสร็จปุ๊บ ก็จะมีแม่แบบให้เลือกอีก ผมไม่เลือกแล้ว ผมใช้เลยนะครับ ผมก็จะสร้างสไลด์แรกนะครับ สไลด์แรกจะมีข้อความว่าบ้านของฉันนะฮะ ผมก็พิมพ์ไปตรงนี้ว่าบ้านของฉัน นั้นในเนื้อหารองนะครับ หรือชื่อเรื่องรองนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ ว่าจะทำโดยใคร จะทำเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งปกติก็เป็นเรื่องปกติของสไลด์ สไลด์ตอนนี้มีสไลด์เดียวครับ ก็มีส่วนของ preview ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดคำว่าสร้างภาพนิ่ง หรือว่าสไลด์เพิ่มเติมนะครับ สังเกตว่าสองส่วนนี้ต่างกันนะฮะ อันนี้เป็นหน้าแรกจะมีหัวข้อใหญ่ๆขึ้น แต่ถ้าเป็นหน้าที่สอง สาม สี่ เป็นต้นไป หัวข้อจะอยู่ข้างบนและมีเนื้อหาอยู่ ซึ่งเป็นข้อความอยู่ข้างล่าง เราวางแผนว่าหน้าที่สองจะมีหัวข้อว่า หรือว่าชื่อเรื่องว่าการเดินทาง ผมก็พิมพ์ไปตรงนี้ว่าการเดินทาง ส่วนเนื้อหานะครับ เราจะแบ่งเป็นหัวข้อ ก็คือไม่ได้แบ่งเป็นเหมือนกับเรียงความนะฮะ จะแบ่งเป็นข้อๆ เพราะสไลด์ของ powerpoint นั้นเรามักจะใช้ประกอบการบรรยาย ไม่ได้ให้ผู้เรียนเนี่ยตามนะฮะ เราจะเป็นคนที่แบ่งว่าที่มาจากตัวเมืองเป็นอย่างไร พาหนะเป็นอย่างไร มีทั้งหมด ห้า หัวข้อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ในสไลด์ที่สอง แต่ว่าเราต้องการให้มีการเคลื่อนไหวที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะถ้าเป็นแค่นี้เนี่ย มันจะขึ้นมาแบบทื่อๆนะ ขึ้นมาแล้วก็ปรากฏเลย เราก็จะไปที่ออกแบบครับ แล้วกดคำว่าโครงร่างการเคลื่อนไหว ตอนนี้เราอยู่สไลด์ของการเดินทางนี้นะครับ ถ้าเรากดคำว่าโครงร่างการเคลื่อนไหว เขาก็จะมีแบบให้เลือกฮะ เราสามารถลองคลิกดูได้นะครับ ผมจะไปที่แบบเลื่อนขึ้นจนชัดขึ้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างฮะ เป็นการพรีวิวให้ดูว่าถ้าเลื่อนขึ้นจนชัดขึ้นเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราไม่ชอบเอาแบบเลื่อนลงจนชัดขึ้นก็ได้ครับ ถ้าเราชอบแบบนี้นะครับ เราสามารถทดสอบด้วยการกด Shift เอฟ ห้า นะครับ หรือไม่ก็มาปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นการนำเสนอภาพนิ่ง หรือจะคลิกคำว่านำเสนอภาพนิ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าผมกด Shift เอฟ ห้า ก็ได้ทำได้สามวิธีนะครับ เนี่ยฮะ การเดินทางเมื่อคลิกแล้ว คือข้อความจะมาต่อเมื่อเราพูดเสร็จ พอพูดเสร็จเราก็จะคลิกนะครับ ข้อความก็จะปรากฏ อันนี้ข้อความจะปรากฏเมื่อผมคลิกนะครับ ถ้าเราไปที่สไลด์แรก แล้วก็กดนำเสนอนะครับ เมื่อเราบรรยายเสร็จกับหน้าแรกแล้วกดคลิกต่อมาก็เป็นหน้าที่สองนะครับ ผมกด Escape ก็คือการยกเลิกอยู่มุมบนซ้ายนะครับ มีปุ่ม Escape เพื่อยกเลิกการนำเสนอ ผมต้องการภาพนิ่ง ภาพใหม่เพื่อสร้างสำหรับสำหรับอะไรครับจำได้ไหมสำหรับภาพประกอบ สมมติว่าเราบรรยายไปเสร็จแล้ว เราต้องการนำเสนอภาพนะครับ แล้วก็มาที่ข้อความตรงนี้ว่า ภาพประกอบ อันนี้เราก็เขียนเนื้อหาประกอบได้ครับว่า เป็นตัวฉันนะครับ ตัวฉันสมมติว่าอยู่ติดกับบ้านนะครับ เราสามารถอันนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ เคลื่อนย้ายได้นะครับ ย้ายลดขนาดได้เคลื่อนย้ายได้มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นกล่อง เสร็จแล้วเราก็จะมีการแทรกหรือว่า insert นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จากแฟ้ม ถ้าเรามีถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็ผมเป็นคนเกาะคานะฮะ อันนี้คือมนุษย์เกาะคาครับ เท่าที่เรารู้จักกัน อ่า เรียบร้อย นี่คือภาพหนึ่งภาพ เราสามารถแทรกภาพได้หลายๆภาพนะครับ จากแฟ้มนะฮะ แทรกภาพแล้วก็เข้ามาตรงรูปภาพจากแฟ้มความไฟล์เนี่ยครับ แล้วก็บอกว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ใส่แผนที่บ้านเข้าไปได้นะครับ รูปนี้อาจจะมาจากกล้องดิจิตอลหรือกล้องมือถืออะไรก็ได้ แล้วข้อความบรรยายนี้ก็สามารถเขียนเพิ่มเติมไปได้ว่าตัวฉัน แล้วก็แผนที่บ้านของฉันนะครับ ครับ จากนั้นถ้าเสร็จหมดแล้วเราก็ต้องเซฟนะ ก็กดแฟ้ม บันทึกเป็นนะครับ แฟ้มสมมุติเอาวางไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ชื่อบ้านของฉัน คำว่าชื่อไฟล์จะปรากฏอัตโนมัติตามที่เราใส่ชื่อเรื่องไปตั้งแต่แรกนะครับ อัตโนมัติฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ กดบันทึกเรียบร้อยครับ เราได้จัดทำ powerpoint ทั้งหมด สาม สไลด์นะครับ สไลด์ที่หนึ่ง สไลด์ที่สอง สไลด์ที่สาม เราปิดสไลด์ตัวนี้ไปนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ เราต้องการนำเสนอ เราก็เห็นคำว่าบ้านของฉันบนเดสก์ท็อป ดับเบิลคลิกครับ เสร็จแล้วก็กด Shift เอฟ ห้า นะครับ เราก็จะนำเสนอคือพูดไป นี่คือโปรแกรมสำหรับสร้างเอกสารนำเสนอด้วย Microsoft Office PowerPoint ครับ